把浪漫留在巴黎埃菲尔塔顶，把激情留在马尔代夫冲浪 party。骑着你的电驴，我弹着尤克里里，一起爬山看日落，不要哭泣。
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับครูแม่ติ๊กอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสาระวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือจอจานจอจานออกเสียงว่า จอนะคะจอจานออกเสียงว่าจอ ตัวต่อไปก็คือ หอ หีบหอหีบออกเสียงว่า หอ หอนะคะ ตัวต่อไปก็คือออ่างออกเสียงว่า อ อนะคะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือฮอนกฮูกนะคะฮอนกฮูกออกเสียงว่าฮอฮอนะคะ ต่อไปแม่ติ๊กจะเอาพยัญชนะทั้งสี่ตัวไปผสมกับสระเสียงสั้นวันนี้แม่ติ๊กก็มีสระเสียงสั้นสี่ตัวเหมือนกันนะคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยมีสระอะไรบ้าง อ่าสระตัวแรกก็คือสระอะ สระอะ สระอินะคะแล้วก็สระอึ แล้วก็สระอูนะคะทีนี้แม่ติ๊กจะเอานะคะพยัญชนะทั้งสี่ตัวมาผสมสระเสียงสั้นสี่ตัวเหมือนกันนะคะ อ่าตัวแรกของวันนี้ก็คือจอจานใช่ไหมลูกจอจานนะคะไปเจอกับสระอะเราจะอ่านออกเสียงว่ายังไงคะ จออะ จะ จออะจะนะคะ นะคะต่อไปจอจานไปเจอสระ อิ อ่านว่ายังไงลูกจอ อิ จินะคะจออิจิ เยี่ยมมาก ต่อไปนะคะจอจานมาเจอสระอึ อ่านออกเสียงว่ายังไงลูกจออะไรคะ จออึ จือ จออึจือ ต่อไปจอจานนะคะไปผสมกับสระอุ อ่านออกเสียงว่ายังไงลูกจออุ จุ นะคะจออุจุเยี่ยมมากค่ะ ตัวต่อไปก็คือหอหีบใช่ไหมลูกหอหีบออกเสียงว่า หอใช่ไหมคะหอหีบมาเจอกับสระอะเราจะอ่านออกเสียงว่ายังไงคะ หออะ หะ หออะหะ หอหีบมาผสมกับสระอิ อ่านออกเสียงว่ายังไงนะ หอ อี หิ หออี หิ ไปนะคะสระตัวต่อไปก็คือสระอึกลมๆใช่ไหมคะอยู่ข้างบนเนาะอ่าต่อไปหอหีบมาเจอสระอึอ่านออกเสียงว่าหออึ หึ หออึ หึ สระตัวต่อไปก็คือสระอุหอหีบมาผสมกับสระอุเราอ่านออกเสียงว่าหออุหุ หออุหุเก่งมากนะคะ ตัวต่อไปนะคะตัวนี้ก็คืออ อ่างนะลูกนะออ่างออกเสียงว่า อ อนะคะอาออ่างมาเจอกับสระอะนะคะสระตัวนี้เราอ่านออกเสียงว่าอะนะคะออ่างมาเจอก็ออกเสียงว่าอ อะ อะนะคะอ อะอะนะคะออ่างมาเจอสระอีออีอะไรลูกอ อีอี อ อีอีนะคะออ่างมาเจอสระอึ อ อึ อึนะคะอ อึอึ ออ่างมาเจอสระอุค่ะอ อุ อะไรเอ่ยออุอุนะคะอ อุอุ อ อุอุเก่งมาก ตัวต่อไปนะคะตัวนี้ตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วก็คือตัวฮอนกฮูกฮอนกฮูกออกเสียงว่าอะไรลูกฮอใช่ไหมคะฮอ นะคะทีนี้ฮอนกฮูกนะคะมาเจอสระอะเราจะอ่านออกเสียงว่ายังไงลูกฮออะ ฮะฮออะฮะนะคะ ต่อไปฮอนกฮูกมาผสมกับสระอีลูกฮอ อีหิฮอ อีหินะคะต่อไปฮอนกฮูกมาเจอสระอึฮอ อึฮึฮออึฮึนะคะค่ะฮอนกฮูกมาผสมกับสระอุอ่านว่ายังไงลูกฮออุ ฮุ ฮออุ ฮุ เก่งมากนะคะเป็นยังไงคะแม่ติ๊กพาเรียนรู้ทั้งหมดสี่ตัวพยัญชนะแล้วมาผสมกับสระเสียงสั้นทั้งหมดสี่ตัวนะคะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะเขียนแล้วก็อ่านด้วยนะคะให้เด็กๆเขียนพยัญชนะสี่ตัวผสมด้วยสระเสียงสั้นทั้งหมดสี่ตัวแล้วก็ฝึกอ่านแล้วก็ส่งทางไลน์กลุ่มนะคะมาให้เพื่อนๆและคุณครูได้ชมผลงานเด็กๆด้วยนะคะเขียนให้สวยนะคะวันนี้นะคะแม่ติ๊กต้องลาเด็กๆไปแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกับคลิปต่อไปของแม่ติ๊กได้ในวันใหม่เนาะวันนี้แม่ติ๊กลาเด็กๆไปแล้วนะคะคุณครูอมตะวิทยาสวัสดีค่ะ